ก็สวัสดีครับพามาจุ่ม แอล สี่ เจ็ด กันอีกแล้วเช่นเคยนะเกิดปัญหาอีกแล้ว นะจะเป็นปัญหาอะไรเดี๋ยวก็เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะผาน ดี เอช สองสี่ห้าขีดหก Heavy Plus นะแม่เจ้า หลุดแล้วนะเอ่อผานหน้านะ สงสัยมันหลวมเอินนะ ฝาครอบ <laughs> ศูนย์ โอ้โห ว่าเออทำไมมันงอกแงกงอกแงกนะตอนถ่ายคลิป อี พี หนึ่ง อี พี สองนะแม่เจ้า นี่ครับหลุดหายเลยนะ ฝาไม่รู้อยู่ไหนเลย นี่น่าจะเป็นปัญหาหลักๆของผานชุดนี้เลยนะเห็นที่เขามีปัญหานะแม่เจ้า เจอกับตัวเลยนะ ขนาดเราไม่ค่อยได้ ไถเลยนะ ใช้โคตรน้อยเลยนะนี่ หลุดแล้วนะแม่เจ้า ก็ไม่ได้เช็คความแน่นด้วยนะ ตอนนี้ก็ สี่เจ็ดกำลังหาอยู่นะว่าฝาอยู่ไหน ไปตามหาฝากัน รายการเลยครับ เรียบร้อยนะ ดี เอช สองสี่ห้าขีดหก ได้จากเราไปแล้ว หลุด จะถอดทำไม นี่กำลังหาฝาอยู่เนี่ยฝาหลุดเนี่ย โอ้โห อยากจะเชื่อเลยทีเดียวเชียว นะครับเดี๋ยวให้สี่เจ็ดกวาดกวาดดูนะ มันจะบอบบางอะไรเช่นนี้ นะ เลยต้องซื้อฝาใหม่ <laughs> ไม่รู้จะหายังไงเหมือนกันนะเพราะว่าไถแล้วดินกลบ หมดเลยเนาะ โชคดีก็คงจะเจอ นะก็ไถไปห้าลูกก่อน ไถไปห้าลูกก่อนนะ งานต้องเดินต่อนะครับนี่ ถ้ามาดูสี่เจ็ด ไถ ไถดินนะครับด้วยผาน สองสี่ห้า เอ่อ อะไรวะ ดี เอส สองสี่ห้าขีดหกนะโอ้โหไถสห้าผาน มันสามารถปรับไปหน้าผานได้นะ แม่เจ้า เนี่ยครับ ปรับไปหน้าผานอยู่นะ พอผานที่หกหลุดนะ ได้การแล้ว ถ้าบอกคอหอยพ่อกันเลยทีเดียวเชียว ไปต้องซื้อใหม่ ไม่เป็นไรแล้ว น่าจะมีขายนะ เซ็งเลยครับ เอาเดี๋ยวเราจะหา ดูที่ว่าเจอหรือเปล่า เซ็งเลยครับเซ็งเลย มันเป็นยังไง นะครับ เมื่อเช้าที่มาไถนะครับ ยางก็รั่วนะครับ โดนเหล็กแทงนะแม่เจ้า นั่นเราจะหาเจอไหมเนี่ย ขอให้เจอทีเถอะ พี อี พี ที่สามนี่ก็เป็นการตามหาฝา มาปิดนั้นไม่เจอนะครับสรุป ไม่เป็นไรครับไถห้าผานไม่รอนนะครับสามารถไถห้าผานได้ นะ <laughs> ก็จะหน้ามืดนิดนึง เซ็งเลย มาดูฝั่งนี้หน่อยสิว่ามันจะอยู่เจอหรือเปล่า นะครับก็เราไม่ได้เช็คนะความแน่นของดินนะว่า ว่ามันจะ แข็งอะไรขนาดนี้ อ๋อเซ็งนะได้อะไรนะต้องไปซื้อสุราษฎร์นะ โคตรไกลนะโควิดด้วย โคตรเซ็งเลยครับเนี่ย ไม่ใช่เลยมัน ไอเรื่องซื้อไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าจุด อะไรเนี่ย โคตรเซ็งเลย กว่าจะไปซื้อได้นะเดี๋ยวต้องเช็คกับทางบ้านในดูนะว่ามีหรือเปล่า นะเราก็ไม่อยากเข้าไปในเมืองสุราษฎร์สักเท่าไหร่นะ นี่สังเกตดูว่าเมื่อใส่ห้าผานเนี่ยมันจะ มันจะค่อนข้างที่จะไถลึกกว่าเดิมนะครับแต่ว่า ความกว้างแบบนี้นะความกว้างเนี่ย มันจะน้อยนะ เซ็งเซ็งเซ็ง ไม่ง่ายไม่ง่าย ไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย นะอุปสรรคเนี่ย มีไว้พุ่งชน ตลอดเลยนะเนี่ย เจอ กูกราฟ โอเคคลิปนี้สั้นๆประมาณนี้นะก็หาไม่เจอ นะเดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่เอานะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม